เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA XSR หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะ รถสวยมากๆเลยนะครับผมชุดสีเดิมเลยนะฮะ เป็นสีบรอนซ์เทาแบบนี้เลยนะครับผมสว่างสว่างเลยนะ รถสวยๆ สภาพดีมากๆเลยนะฮะ เครื่องเดิมนะครับ ร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ ไม่เคยแกะเลย คันนี้นะเป็นท่อเดิมนะ รถเดิมๆ พร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะครับผมนะ สภาพใหม่มากๆเลยนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับผม เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากเลยนะฮะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ ดอกยางหลังแน่นๆเลยนะครับ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ คันนี้ได้กุญแจมาถึงสองดอกเลยนะครับผมนะ คันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นครับ ลูกค้ามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผม เครื่องแน่นๆ บิดติดมือสุดๆเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะครับผมขายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถผ่อนจากไฟแนนซ์ได้นะ ยอดดาวน์ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย